5 สูตรแก้ปัญหาผมเสีย ผมร่วง ผมแห้งแตกปลาย ด้วยว่านหางจระเข้ค่ะ ทุกคนรู้จักว่านหางจระเข้กันเป็นอย่างดี คงไม่ต้องอธิบายลักษณะของสมุนไพรชนิดนี้กันให้ยุ่งยากนะคะ โดยเฉพาะสาวๆ ที่มีปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเส้นผม และมักนิยมใช้ว่านหางจระเข้เข้ามาช่วยแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาผมแห้ง ผมขาดความชุ่มชื้น ไม่มีน้ำหนัก หลุดร่วงง่าย หรือมีรังแค แต่ละปัญหาของเส้นผม เราสามารถใช้ว่านหางจระเข้ช่วยได้อย่างไรบ้าง มาดูสูตรว่านหางจระเข้หมักผม แต่ละสูตรที่นำมาฝากกันค่ะ 5 สูตรว่านหางจระเข้หมักผมสำหรับปัญหาผมแห้งแตกปลาย 1. วุ้นใสจากว่านหางจระเข้และน้ำมะนาว ในอัตราส่วนที่เท่ากัน อาจกะปริมาณดูตามความสั้นยาวของเส้นผม แล้วมาใช้หมักผมโดยเน้นที่ปลายผม ทิ้งไว้ 20-30 นาที ค่อยล้างออกด้วยน้ำอุ่น ทำสัปดาห์ละ1ครั้ง จะช่วยขจัดความมันบริเวณหนังศีรษะให้น้อยลง ส่วนปลายผมก็จะไม่แห้งแตกปลายชี้ฟูแน่นอนค่ะ 2. วุ้นใสจากว่านหางจระเข้ ไข่แดง น้ำมันมะกอก ในอัตราส่วนอย่างละ1ส่วนเท่าๆกัน และอาจใส่น้ำลงไปเล็กน้อยก็ได้ โดยดูปริมาณพอดีความสั้นยาวของเส้นผม เมื่อผสมเข้ากันดีแล้ว นำมาหมักผมที่พอหมาด ทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาที จึงล้างออกให้สะอาด ทำอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง จะช่วยรักษาผมเสียมาก และผมที่แห้งแตกปลายจนกรอบค่ะ ว่านหางจระเข้หมักผมสำหรับปัญหาผมร่วงและมีรังแค 3. วุ้นใสจากว่านหางจระเข้และน้ำเปล่า ในอัตราส่วน1เท่ากับ1เท่าเท่ากัน มาปั่นในเครื่องปั่นน้ำผลไม้ แล้วกรองเอาแต่น้ำ ใช้นวดบริเวณโคนผมให้ทั่วศีรษะ ทิ้งไว้ 10-15 นาที ล้างออกให้สะอาดด้วยน้ำอุ่น ทำสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง เส้นผมจะร่วงน้อยลง บริเวณที่เส้นผมร่วงมาก ก็จะงอกขึ้นมาใหม่ รากผมแข็งแรงขึ้น และหนังศีรษะสะอาด ลดอาการคันค่ะ 4. วุ้นใสจากว่านหางจระเข้ ไข่แดง และน้ำมันมะกอก โดยว่านหางจระเข้หมักผมสูตรนี้ทำได้โดยนำวุ้นใสว่านหางจระเข้1ช้อนโต๊ะ ไข่แดง1ฟอง และน้ำมันมะกอก1ช้อนชา ผสมให้เข้ากัน นำมาใช้หมักผมทิ้งไว้ 30 นาที ทำสัปดาห์ละ1ครั้งก็พอ จะช่วยแก้ผมร่วง และยังช่วยบำรุงเส้นผมให้นุ่มสลวยมีน้ำหนักค่ะ ว่านหางจระเข้หมักผมสำหรับปัญหาผมแข็งกระด้าง 5. วุ้นใสจากว่านหางจระเข้และน้ำมันมะพร้าว โดยใช้วุ้นใสจากว่านหางจระเข้1ส่วน และน้ำมันมะพร้าว1ส่วน กะให้ปริมาณเท่าๆกัน มาปั่นในเครื่องปั่นน้ำผลไม้จนเข้ากัน ใช้ชโลมให้ทั่วศีรษะและเส้นผม นำผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นพอหมาดคลุมทิ้งไว้ 20-30 นาที ทำอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง เท่านี้เส้นผมก็จะค่อยๆฟื้นฟูกลับมานุ่มสลวยอีกครั้งค่ะ ว่านหางจระเข้เป็นพืชใกล้ตัวที่หาได้ไม่ยาก แถมยังมีประโยชน์ต่อความงามโดยเฉพาะเส้นผมมากมาย ถ้าไม่เชื่อต้องลองไปหามาทำตามสูตรว่านหางจระเข้หมักผม ที่เรานำมาบอกกันค่ะ รับรองว่าปัญหาไหนๆที่ทำให้เส้นผมหมดสวย ว่านหางจระเข้เขาแก้ได้ ไม่เชื่อต้องลองค่ะ และก็อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนๆ หรือคนที่เพื่อนๆรักและห่วงใยด้วยค่ะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นผู้ให้ ขอให้มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ร่ำรวยความสุขทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ